สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มาในฐานะของนี่เลย S9 เพราะการแต่งรถคือชีวิตครับ วันนี้ผมมาเที่ยวถึงที่จังหวัดสมุทรสงครามนะฮะกับ Thirachai Yangyont ต้องบอกว่าจะมาหาเจ้าของเขาครับว่าวันนี้มาตรวจเยี่ยมนะโช้ค Silver Max 1 เอ่ย Max R เอ่ยหรือว่า Max Prime ต้องบอกว่าขายดีแค่ไหนวันนี้มาเยี่ยมตัวแทนถึงที่นี่นะครับ ในฐานะพรีเซนเตอร์ของ S9 เพราะการแต่งรถคือชีวิตมาอยู่ด้านหน้าแล้วนะฮะ นี่ป้ายโลโก้ Thirachai Yangyont ต้องบอกครบวงจรเรื่องช่วงล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อ หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากทาง S9 ที่นี่ดูแลแน่นอนกับ Silver Suspension ครับ มาทั้งทีแล้วขออนุญาตเจิมหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวให้เขาถ่ายด้วยเลย
แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปหาเจ้าของกันนะฮะ ผมได้ยินมาว่าชื่อคุณแชมป์ นี่ เพราะการแต่งรถ คือชีวิต ไปเข้าไปหาเจ้าของกันดีกว่า สวัสดีครับคุณแชมป์
ครับสวัสดีครับพี่บีมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตนะทุกคนนะได้เห็นนะครับ วันนี้ในฐานะเป็น
ได้ครับ
brand ambassador ของทาง Silver Suspension กับ S9 ขออนุญาตเรียกว่ามาตรวจเยี่ยม
ครับผม ได้เลยครับพี่ได้เลยครับ
เอ้าแล้วตัวเล็กคือใครคะ
<laughs> นี่ลูกสาวครับน้องแจ่มใสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาหมวยเซ็งลี่ห่ออ่ะวันนี้นะฮะผมมาที่ Thirachai Yangyont ต้องบอกพี่กิจการเปิดมานานแค่ไหนแล้ว
สวัสดีค่ะ <laughs> ครับผม ถ้าแต่รุ่นคุณพ่อก็30กว่าปีแล้วครับ
โอ้นี่อ๋อนี่คือเป็น
ใช่ครับ
generation ที่
ใช่ใช่ครับ
2 ในการดูแลกิจการต่อและทีนี้จากคุณพ่อทำแค่ร้านล้อยางถูกไหม
ใช่ครับ ตอนแรกก็ของคุณพ่อก็จะเป็นพวกไดนาโมตั้งแต่สมัยก่อนนะครับไดนาโมแบตเตอรี่
อ๋อนี่คือเป็นร้านใดก่อนอ๋อ
ใช่แล้ว พอช่วงเริ่มที่ไดนาโมมันเริ่มลดลงก็
ครับ
มาขายล้อขาย
คือรถยุคใหม่มากขึ้น
ยางรถยนต์ใช่ใช่
ทีนี้ก็เลยมาทำเป็นเรื่องของถ่วงล้อตั้งศูนย์ทำยางแล้วก็ล้อแม็ก
ใช่ใช่ ใช่ครับ
และต่อยอดมาทำโช้คได้ยังไงวันนี้ผมมาเต็มๆเลยกับ Silver ฮะ
<laughs> ก็พอมาเป็นรุ่นผมก็เราเป็นคนที่ชอบแต่งรถ
นั่นไง
อ่า <laughs> ครับผมใช่เราก็เป็นผู้ชายปกติผู้ชายต้องชอบแต่งรถ
มันต้องมีโจทย์นี้อยู่นะ ครับ ครับ
นะครับทีนี้ก็ตัวสินค้าของ S9 เนี่ยก็ ตอนแรกเลยเนาะก็ Silver แล้วก็ Silver Neo Max 1
ครับ
ก็รุ่นที่สร้างชื่อนะครับ
Max 1 Max R
อ่าใช่
แล้วปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราเจาะลึกมากๆกับ
Max S อ่า
Max Prime
ใช่ Max Prime ใช่ครับ
เพิ่มความหรูหรายิ่งขึ้น
ใช่มันจะ feel นุ่มนวลกว่าเดิมนะครับแล้วก็ เหมาะกับคนที่ รถบ้าน อยากแต่ง step เริ่มต้น
เส้นด้านหลังผม
คันนี้ก็ใช้ Max Prime รถทางทางใช่
ต้องบอกว่าสไตล์ Max Prime นี่นะฮะจะเป็น MPV SUV ต่อให้เป็นรถซิ่ง 4 ประตูซีดาน ก็สามารถอยู่ที่ว่าคุณต้องการเด้งแค่ไหน แต่ว่า Prime เนี่ยจะทำให้คุณมีอาการเด้งน้อยลง
เด้งน้อยลงแล้วก็นุ่มขึ้นขับสบายขึ้น
นุ่มหนึบ จะต้องบอกว่า Max 1 หรือว่า Max R เนี่ยผมใช้ในสนามแข่งแน่นอนในสนามดี
ครับ
แต่บางทีบนท้องถนนเนี่ยบางคนปรับอ่อนแล้วยังรู้สึกเอ๊ะมีความ racing อยู่
ใช่ครับ อ่าใช่ใช่
ก็ให้มาเปลี่ยนเป็นตัวเลือกเป็น Max Prime นะครับ ผมบอกเลยว่าจบจริง แถวนี้ผมถามหน่อยฮะ หน้าบ้านพี่บายพาสมามีรถซิ่งเดินออกตัวเยอะไหมฮะ
โอ้วันนี้มาเป็นร้อยครับ
<laughs> เนี่ยแต่ละคันออกตัวเนี่ยโอ้โหอย่างตึงเลยจาน
เสียงท่อมาลูกตื่นเลยพี่
<laughs> อ๋อ ก็คือที่นี่เนี่ยเป็นรองรับได้หมดทั้งรถซิ่งรถบ้าน
ก็รถซิ่งรถบ้าน PPV SUV ทำหมด
ได้หมด
ครับผมได้หมด
อันนี้นี่รถใครอ่ะ
ได้ครับ อันนี้ก็รถทางร้าน
รถของทางร้าน
รถที่ร้านใช่ครับ
เพราะว่าคันนี้เห็นเบรกก็ขนลุกนะฮะ โอ้โหเรียกว่าทำรถได้สวยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้เป็น
<laughs> นี่ครับ ครับ
เดี๋ยวไปดูโช้คนี่คุณนัทดู
นี่ครับนี่
เห็นเต็มๆครับ Neo Max Prime เห็นไหมครับ by Silver Sport ซึ่งตอนนี้ทาง Silver เนี่ยนอกจากโช้คแล้วนะฮะก็ยังมีพวก sway bar
ใช่ครับ
นะครับพวกค้ำโช้คต่างๆ รวมถึงกันโคลงด้วย
ใช่ครับแม็กลิงครับผม
นะฮะกับแบรนด์ Silver Sport นะมีลิงก์ด้วยใช่ไหมครับลิงก์
แม็กลิงแม็กลิงก็มี
ต้องบอกด้วยทุกคนนะครับว่าที่นี่ขายดีส่วนใหญ่ขายดีอะไรที่สุดใน Silver เนี่ย
ถ้า Silver ถ้าตอนนี้ก็ต้องเป็นตัว Silver Neo Max Prime ก็ตอนนี้ก็ถือว่ายอดขายดีสุด
เนอะ ครับ
นะครับแล้วก็จะมีสินค้าตัวใหม่ของ S9 ก็คือน้ำมันเครื่อง Spirit Oil
สปิริตนี่ก็ดีน้ำมันเครื่องตัวเนี้ย
ตัวใหม่ ล่าสุดใช่ครับ
แล้วมีตอบโจทย์ดินน้ำลมไฟให้ทุกๆคนนะ
ครบเลยก็ครบทั้งเบนซินดีเซล โดยที่เป็นสังเคราะห์แท้ Fully Synthetic
ทุกคนสามารถมาใช้บริการได้นี่นะฮะกับ Thirachai Yangyont นะครับพี่เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเดินดูมุมต่างๆของร้านหน่อยแล้วพูดคุยกันไปด้วยเนาะ
ได้เลยได้เลยครับพี่ได้เลยครับ ได้เลยได้เลยพี่ครับผมได้เลยครับ
ขออนุญาตเข้าไปหน่อยฮะไปครับ นี่ทุกคนจะได้เห็นนะครับแต่ที่บีมใส่เนี่ยคือตัวนี้
แม็กวัน สายซิ่ง
สำหรับรถแข่งนะครับแต่ว่าถ้าบีมใช้รถบ้านบีมจะใช้ตัวนี้
<laughs> สายซิ่งครับ ใช่
ด้วยแกนกระบอกโช้คที่ใหญ่ทำให้การ rebound หรือว่าการ ให้ตัวเนี่ยมันทำได้ดีเพราะว่ามีเขาเรียกว่ากระบอกโช้คที่ใหญ่แล้วก็อัดน้ำมันนะครับรวมถึงปรับได้40ระดับนะฮะแต่ละอันต้องบอกว่าเลิศมากๆอันนี้คือ Silver's นะที่ผมมาเป็น brand ambassador และปีนี้ผมก็ยังใช้ Silver Suspension ในการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบอยู่ด้วยเช่นกันนะครับอีกหนึ่งแบรนด์ก็คือ Spirit อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องของทาง S9
ครับผมตัวใหม่
อันนี้ลูกค้าอันนี้เริ่มดู
เริ่มก็ผลตอบรับเริ่มมีลูกค้าที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็มาลองใช้
ดันให้ลูกค้า ทุกคนดูดิสำหรับสายซิ่งทุกคนต้องชอบนะเพราะว่า ดูดีไซน์ดิ JDM ยังไงเห็นแล้วสั่น
<laughs> นี่ครับ
อย่างน้อยฉันมีติดรถไว้หน่อยก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
<laughs> ใช่ครับ ครับ
และที่นี่ก็ให้การบริการอยู่แล้ว
ก็มีอยู่แล้วครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวก็มีครบครับสาย SUV ดีเซลก็มีตัวนี้
แสดงว่าที่นี่ น่า
ก็มี
ต้องบอกครบนะ ดินน้ำลมไฟนี่กล่องข้างหลังรอ
ครับ
service ลูกค้าเลย
ครับผม
ต้องบอกข้อดีนะฮะ ของ Silver Suspension อย่างที่บีมบอกไปครับ ปัญหาเรื่อง after market สบายใจ
ครับ
ลูกค้าอยากจะเคลม เราอยากจะเปลี่ยนของให้ลูกค้า หรือเปลี่ยนค่าเคสปริง เราสามารถติดต่อได้เลยถูกไหมฮะ
ครับ ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ
มีอะไรครบทุกอย่าง
ก็มีอะไรครบครับ
ฉะนั้นทุกๆคนสบายใจได้นะฮะกับการใช้โช้ค Silver Suspension เนี่ย เพราะว่าเรามีอะไรทุกชิ้น
ใช่ครับ
ไม่ต้องมานั่งรอสต็อก เดี๋ยวลูกค้ารอ 3 เดือนนะคะ
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่ได้ไม่มี อันนี้
ครับผม
3 วันรู้เรื่องนะ เพราะนี่เราอยู่ที่สมุทรสงคราม หลายคนจะคิดว่าอยู่กรุงเทพนะ
ใช่ครับ
ผมมาเที่ยวอีกนิดเดียวอัมพวาแล้วถูกไหมพี่
ครับ <laughs> ใช่ครับนี่เดินกรุงเทพแหละ
นี่คือทางผ่านอัมพวาที่ทุกคนต้องผ่าน
ใช่ครับทางผ่าน
แวะมาเยี่ยมอาจารย์แชมป์ได้เลยนะทุกคน รถซิ่งรถบ้านจัดได้หมด
<laughs> ครับผม
อันนี้ก็เป็น section ต่างๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูมุมภายในกันหน่อยดีกว่าฮะ
ได้เลยครับได้เลยครับพี่บิ๊ก
สินค้าของที่นี่มีเยอะมากๆ
ครับผมก็นอกจากช่วงล่างก็จะเป็นล้อแม็กยางรถยนต์นะครับก็เราก็มีทุกแบรนด์ชั้นนำในไทยนะครับก็มีให้เลือก
ครับ มีทุกแบรนด์ชั้นนำในไทย
เดี๋ยวด้านนี้ ทุกแบรนด์ใช่ครับใช่
ตอบโจทย์ทั้งรถบ้านรถซิ่ง
ใช่ครับ
และตีจูเอียสวัสดีครับ
<laughs>
<laughs> พวกเราคงจริงอะอากากินัง
ครับผมครับเนี่ย
โอ้มีหลายแบบจริงๆ
อันนี้ก็จะเป็นสาย PPV
ครับ
สาย PPV นะพวกนี้
PPV พวกรถแบบว่าลุยหน่อย
PPV ใช่ครับ
ขนของพาครอบครัวไปเที่ยวได้นะครับ
ใช่ครับ PPV กระบะยกสูงสายลุยสายซิ่งเรามีครบหมด
ที่นี่ของเยอะจริงๆ
นะครับ ครับ
แล้วต้องบอกว่าทุกๆแบรนด์ทุกๆสิ่งที่เขาใช้เนี่ย แล้วก็รถทุกๆแบบสามารถใช้โช้ค Silver Suspension ได้
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับครับผมอย่างสาย Eco Car ก็มีนี่ครับEco
เลือกให้ตอบ โจทย์
Car Jazz City ครับได้หมดครับผมใช่ใช้ได้หมด
Vios อะไรเงี้ย นะครับ ก็สามารถมาเลือกใช้ได้กับร้าน
ครับผม ครับ
TC Racing หรือว่า Thirachai Yangyont นั่นเอง เดี๋ยวไปมุมสบายๆนั่งคุยกันในห้องหน่อยได้ไหม
ครับพี่ ได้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 
เราไปดูมุมต้อนรับลูกค้าของเขาดีกว่าครับ
ครับ
มาแล้วครับ วันนี้เนี่ยได้มานั่งห้องพักของทาง
ครับพี่ ครับ
ATC Racing เนี่ยต้องบอกว่าแอร์เย็นและแถมมีนี่
ครับ
มีลูกพี่อยู่ด้วยมีน้องแมวนะ
<laughs> ครับพี่ครับ
มีน้องแมวคอยรับลูกค้าผมถามหน่อยครับ เราทำวงการเกี่ยวเรื่องยางยนต์
ครับ
เกี่ยวเรื่องการแต่งรถเนี่ย
ครับครับ
อะไรที่แบบมัดใจลูกค้าที่เขาจะต้องมา service ที่ TC Racing หรือว่า Thirachai Yangyont ของสมุทรสงครามครับ
ครับก็หลักๆเลยตั้งแต่ผมเริ่มทำรถนะครับก็สิ่งที่เรา ยึดมาตลอดคือความจริงใจกับลูกค้าอันนี้สำคัญ
ครับ
นะครับเพราะถ้าเราจริงใจกับลูกค้าเนี่ย
ไม่ยอมไม่ over promise
ไม่ยอมเราพูดตามจริงแล้วก็เราก็คัดเลือกสินค้าที่มีคุณภาพเข้ามานะครับตัวไหนที่มันมีปัญหาเราก็พยายามเฟดออกไปนะครับตัวไหนที่คุณภาพดีประกันดีเราก็สามารถแนะนำลูกค้าแล้วก็มันทำให้เราขายของในระยะยาวได้
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณแชมป์ก็เลยจะบอกว่าไม่ได้อยู่ที่
นะครับ
margin อย่างเดียวนะครับ after service after market ต้องตอบรับลูกค้าด้วย
ครับผม ครับ อันนี้สำคัญใช่ครับ ใช่ครับซึ่งทาง S9 ก็ ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ อย่างตัวโช้คเนี่ยเขาก็มีการรับประกันถึง 2 ปีนะครับ แตกรั่วซึมนี่แจ้งได้เลยเคลมไวแล้วก็มีของสต็อกพร้อมตลอด เพราะฉะนั้นลูกค้าก็อุ่นใจได้เลยนะครับ ถ้าใช้กับสินค้าของทาง S9 เนี่ยก็มั่นใจได้ว่าได้รับการ service ที่ดีนะครับ
อย่างที่คุณแชมป์เนี่ยใช้มาโช้คหลาย ๆ แบรนด์เลย Silver เนี่ยจุดเด่นที่คุณแชมป์คิดว่าจะพูดให้ลูกค้าฟังอะคืออะไร
จุดเด่นเหรอครับ อย่างแรกเลยก็คือความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ นะครับ อย่าง
มีทุกโมเดล
มีทุกโมเดลแล้วก็อย่าง ถ้าชอบสายซิ่งหน่อยก็ Neo Max 1 นะครับ ทีนี้ ก็จะมีเรื่องโจทย์ที่ว่าอ่ะถ้าลูกค้าอยาก feel แบบรถบ้านหน่อยนุ่มหน่อยทำยังไง ทาง Silver ก็ออกทาง Neo Max Prime ออกมา มันก็ตอบโจทย์กับลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ครับก็ถือว่าก็ ครบถ้วนแล้วก็ด้วยคุณภาพกับราคาที่จำหน่ายก็ถือว่า คนไทยก็แต่งรถในราคาที่จับต้องได้ราคาเบามากพี่
จับต้องได้เนาะ คือเปลี่ยนได้ทั้งโช้คแล้วเรายังเหลืองบที่จะมาเปลี่ยนล้อยางอีก
ใช่ใช่ครับล้อยางโช้คนี่จบเลยไม่ข้ามแสนก็จัดสบาย
เพราะของเราเนี่ยเป็นกระบอกสไลด์คุณสามารถปรับสูงต่ำหรือว่าปรับเรียกว่าความหนืดหรือว่าความเด้งหรือว่าความแข็งสามารถปรับได้หมดเลย
ครับ ใช่ครับ
ในโช้คกระบอกเดียว
ใช่ครับส่วนตัวพี่บีมใช้
ก็บอกนะ
Neo Max 1กับรถแข่ง
Max บีมใส่ Max R
Max R ใช่ไหมครับ
ใช่ Max R ในรถแข่งก็ สนามพีระหรือสนามช้างเนี่ยเข้าโค้งได้เต็มท้ายไม่ย้วยท้ายไม่ไหล
เป็น circuit หรือ drift ครับพี่
เป็น circuit ครับ
อ๋อ circuit
เป็น circuit แล้วก็พวก drag เนี่ยก็เอาโช้คเราไปใช้เช่นกันนะครับส่วน
ครับครับ
drift เนี่ยก็เอาไปใช้ได้เช่นกัน
ครับ
ต้องบอกว่ามันตอบโจทย์ทุกกีฬาเลย
เอาอยู่
เพราะล่าสุดแรลลี่เนี่ยก็เริ่มมีคนไปทดสอบแล้ว
อ่าครับผมครับ
ก็เดี๋ยวดูในอนาคตนะฮะว่าทาง Silver Suspension ของเราเนี่ยจะออกรุ่นไหนมาอีกแต่แค่นี้ก็เรียกว่าตอบโจทย์และครอบคลุมสำหรับรถทุกๆ segment
Used to call me pretty perfect, fantastic. Now I'm not the same, like a double-sided mirror. I used to be that guy, now I can't see her.
อันนี้เป็นข้อคิดเห็นของบีมนะ เพราะบีมยังไม่มีรถ
ครับ
EV แต่บีมเห็นประชาชนใช้เยอะ แล้วเขาก็ต้องแบบมาโหลดบ้างเปลี่ยนโช้คบ้าง
ครับผม ครับ
ตรงนี้ครับรถ EV มีข้อ suggestion หรือว่าข้อแนะนำอะไรหลาย ๆ คนที่จะมาเปลี่ยนโช้ค Silver's ไหมครับสำหรับ EV
ครับ ก็จากโดยส่วนตัวผมนะครับจากที่ลองรถ EV ของลูกค้าหรือว่าอะไรมาหลายรุ่นนะครับรถ EV เกือบทุกแบรนด์เลยมีข้อเสียคือโช้คมันจะยวบ เด้งย้วยนะครับแล้วก็ไม่ยึดเกาะนะครับทีนี้ก็ทาง S9 ก็ออก New Max Prime เป็นตัวของรถไฟฟ้าเข้ามานะครับทางร้านก็มีทางติดตั้งเข้าไปแล้วมีการติดตั้งเข้าไปนะครับสำหรับตัว BYD Dolphin นะครับก็ติดตั้งแล้วก็ เหมือนได้รถคันใหม่เลย <laughs> เหมือนได้รถคนละคัน
คือความกระชับ
กระชับขึ้น เก็บรอยต่อดีขึ้นแล้วก็อาการเด้งย้วยหาย
อ๋อแสดงว่ารถเดิมมันเนี่ยรอยต่อถนนบางทีวับงี้เลยเหรอ
ใช่ครับพี่
โอ้ผมไม่เคยใช้
<laughs> เวลานั่งถ้านั่งแล้วถ้าขับเกิน100นี่ก็คือเริ่มไม่มั่นใจแล้ว ใช่ครับร่อนแน่นอน
ร่อน มีอาการร่อน
ใช่เลยครับ
โอเคฉะนั้นทุกคนจะได้รู้ไว้อันนี้เป็นความรู้ด้วยแล้วคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยเผื่อที่กำลังจะออกรถ
ครับผม ครับ
EV กำลังจะรับรถเนี่ยแนะนำว่าถ้าวิ่งต่างจังหวัดหรือว่าใช้ความเร็วเกิน100ทุกวันเปลี่ยนโช้คเถอะครับมันจะปลอดภัยในเรื่องของเบรกก็ดีแล้วฮะหรือว่าต้องเปลี่ยนผ้าเบรกด้วย
ครับ ผ้าเบรกคือถ้าเป็นรถตัวเล็กๆยังไม่เท่าไหร่ก็ยังถือว่าเอาอยู่แต่
โอเคแต่ถ้าพวกแรงม้าสูงๆกิโลวัตต์สูงๆ
แรงม้าสูงๆก็แนะนำให้เปลี่ยน แต่ที่แน่ๆคือโช้คควรเปลี่ยน
โอเคโช้คก็ต้องเป็น Silver แล้วผ้าเบรก
<laughs> ครับผม
pad เนี่ยนะฮะถ้าจะอัปเกรดก็เป็น Silver Sport ซึ่งเราก็มีตอบโจทย์ด้วยเช่นกันกับ S9 นั่นเองครับ
ครับผม
Look, baby girl, you're so damn fine though. I'm trying to know if I can hit it from behind though. I'm sipping on you like some fine wine though.
เล็กรถใหญ่
And when it's over, I press rewind though.
กี่ล้อ ทำได้หมด อยากเห็นคนงัด ยางจังเลยส้มซิลเวอร์
Eat all the bands till I got it.
ไม่น่าใช่
Benjamins all in my pocket.
ครับพี่
ในเมืองไทยเนาะฝากร้านหน่อยครับกับ Thirachai Yangyont หรือ
ครับ ครับผม
TC Racing ให้คุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับ ครับก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับละแวกใกล้เคียงสมุทรสงครามแม่กลองอยากแต่งรถก็สอบถามติดต่อสอบถามเข้ามาที่เราได้นะครับ Thirachai Yangyont แม่กลอง TC Racing สมุทรสงครามผมแชมป์ก็ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากครับ
คุณแชมป์อยู่เองตลอด
ก็อยู่กับทุกวันครับ
นี่มีหลายช่องทางนะทุกคนติดต่อทางเพจก็ได้ TikTok หรืออะไรก็ได้ที่นี่เขามีหมดกับ
<laughs> ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
TC Racing
ใช่ครับ ครับ
Thirachai Yangyont
ครับผม
วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากพี่บีม <laughs> ที่ให้เกียรติแวะเข้ามา
ให้ผมได้มาเที่ยวไม่วันนี้มันมีงาน
ได้พี่
Good Morning by S9 พอดีแล้วเราก็มา
ผมก็ไปมาเหมือนกัน ใช่ครับเราก็ไปมาเหมือนกัน
ต้องบอกว่ามันตอบโจทย์กันก็หวังว่าให้จังหวัดนี้เนี่ยมีการจัดแบบนี้อีกนะครับ
ใช่ครับ ดีมากเลยพี่
ฮะ
รถซิ่งเต็มเลย
แล้วเราใช้ตั้งชื่อว่ารถซิ่งอัมพวา
<laughs>
ดูดีไปอีก
น่าลองมากน่าลองน่าจัดมาก
<laughs> ขอบคุณนะคร
ขอบคุณมากพี่บีมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ับขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ S9 Thailand เพราะการแต่งรถคือชีวิต
คือชีวิตครับ ขอบคุณมากครับ